เชียงใหม่ใครว่าอากาศดีหนุ่มย้ายมาอยู่ 7 ปีป่วยเรื้อรังรู้ตัวอีกทีเป็นมะเร็งโพรงจมูก ถ้าดูจากสภาพฝุ่นตอนนี้ก็ไม่น่าแปลกใจ แฟนเพจ Drama Addict แชร์เรื่องราวจากแฟนเพจรายหนึ่งที่เขียนมาเล่าว่าพี่ชายของตนย้ายมาอยู่เชียงใหม่นานกว่า 7 ปี แต่มารู้ตัวทีหลังว่าป่วยเป็นมะเร็งโพรงจมูกทั้งที่ไม่สูบบุหรี่ดื่มเหล้าดูแลตัวอย่างดี จากโพสต์ต้นทางบอกว่าตั้งแต่มาอยู่เชียงใหม่พี่ชายของตนก็มีอาการป่วยมาเรื่อยๆเป็นภูมิแพ้บ้างเลือดกำเดาไหลแบบไม่มีสาเหตุบ้างจนปี 2564 ก็เริ่มมีอาการไม่ดี ในที่สุดทางพี่ชายก็ต้องกลับมารักษาตัวที่บ้านและผลตรวจก็ออกมาว่าเป็นมะเร็งโพรงจมูกระยะที่ 2 จนกระทั่งเสียชีวิตในเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมา เจ้าของเรื่องบอกกับแฟนเพจ Drama ADDICT ว่าอยากเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ และอยากให้ตระหนักถึงเรื่องสภาพอากาศ ซึ่งเป็นปัญหาที่ร้ายแรงจริงๆ นอกจากนี้ทางแฟนเพจ Drama Addict ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีงานวิจัยพบว่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งโพรงจมูกสูงมาก จากข้อมูลของศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา 39 จังหวัดมีค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานโดยเชียงใหม่มีค่า PM 2.5 สูงติดอันดับที่ 4 ของโลก